กราบสวัสดีนะครับก็จะมา บอกเนี่ย ว่า เราจะทำการ เลิกลุ้นเนื้อกันแล้วพี่ ต่อไปนี้ลุ้น yaris Ativ อีโคคาร์ดีกว่า กุญแจในลัง200 200 200ลังพอ คือผมทำแบบไปแล้ว กลางกุมภาเนี่ย จะ มีการเปิดจอง ราคา79,000 Ativ Yaris โตโยต้าใหม่ๆเลยสีเงิน แล้วก็ มูลค่าเนี่ยประมาณ 400,000 บาท เอาง่ายๆเนื้อล่างเราตัดทิ้งไป ทองแดง ทองทิพย์อะไรพวกนี้ไม่มี ล่างสุดคือเนื้อสตะโลหะหน้ากากนวะ ชื่อรุ่น นารายณ์สะกดทัพ พระออกวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 แน่นอนชัวร์เพราะผมจะทำพระเสร็จก่อนที่จะ เอาพระออกให้หลวงพ่อเสก คือจะให้เป็นวันเกิดหลวงพ่อ วันอายุครบร้อยปีชาตการพอดี ซึ่ง กุญแจรถเนี่ยจะให้หลวงพ่อเป็นคนบรรจุ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ ผมก็ต้องจองก่อนถ้าผมจะซื้อ ตรงนี้คือย่อ200ลังแค่นั้น 79,000 กับรถราคา 450,000 แล้วคือไม่มีเนื้อ ล่าง เงินนวะสัตตะ ล้วนๆ ประมาณ 20,000 กว่าเหรียญรายการหลักก็มี3รายการทองคำลงยาราชาวดีทอง มีทองให้ด้วย2สลึง ในกล่องก็มี แท้หมด คือจะบอกว่าเพื่อความ ชัวร์ พระ เริ่มปั๊ม ผมจะเริ่มไปถ่ายรูปมาอัปเดตให้ดู และคือ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ในท้ายคลิป ก็คือบอกได้แค่นี้ เลิกแล้วลุ้นเนื้อไม่ต้องลุ้นเนื้อ ลุ้นรถ เอาไปเลยใครได้กุญแจรถโทรหาผม โอนลอยปึ้มไปเลยพี่ 450,000 79,000 พี่พระสวยๆเดี๋ยวตัวอย่างเหรียญออกมาเมื่อไหร่ ว่ากัน แล้วดูว่าผมไม่ทิ้งงาน ดูหน้าผมผมไม่ทิ้งงาน ผมคนนครสวรรค์ผมคนเบตาลี บอกเลย ผมไม่ทำให้หลวงพ่อเสื่อมเสีย แต่ว่าไอ้คนที่แบบว่า มาจากที่อื่นผมบอกเลย ทุกวันนี้เดือนนึงออกพระ 4-5 รุ่น แล้วมึงไม่ออกให้เขาอ่ะ ได้ราคาเท่านี้เท่านี้มาขายเท่านี้เท่านี้ อ้าว คนที่เขาอยากได้พระจริงๆเขาอยู่ยังไง คิดคิดคิดพี่ ผมไม่ได้หาเรื่องใครนะบอกไว้เลยแต่ถ้ามีเรื่องสะกิด แค่นั้นเอง คือถามว่าผมแกล้งโง่ตั้งนานเว้ยแกล้งเซ่อแกล้งไม่ฟิตมาตั้งนานเดี๋ยวคอยดูกูดิ เจอกัน